นานะเคยเจอไหมครับเวลาเอารอกไปตกปลาไปใช้งานแล้วเสียงไม่เงียบนะครับมีเสียงรบกวนเวลาเราไปตกปลาจะมีเสียงรบกวนเสียงดังไม่เงียบไม่ smooth ไม่ลื่นนะครับ หาจุดไหนหาจุดแก้ไขไม่เจอนะครับหรือดูข้างในในเฟืองในอะไรก็หาไม่เจอไม่หาย อ่ะวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับอีกหนึ่งอย่างหนึ่งจุดของรอกนะครับที่มีเสียงรบกวนเวลาไปใช้งาน ก็คือนะครับให้นานะ ดูตรงเฟืองตัวหนอนนะครับเฟืองตัวหนอน อ่ะนี่เฟืองตัวหนอนตรงจุดนี้เลยนะครับ ถ้า นานาสังเกตเห็นเฟืองตัวหนอนแห้งๆไม่มีน้ำมันไม่มีจระบีเนี่ย แสดงว่าจุดเนี้ยนะฮะจุดนี้ เป็นจุดที่มันส่งเสียงนะครับ เฟืองตัวหนอนนี่สำคัญนะครับเฟืองตัวหนอนกับเขาควายเนี่ยถ้า เฟืองตัวหนอนแห้งปุ๊บไม่มีจระบีไม่มีน้ำมันปุ๊บเนี่ย เขาจะ มีเสียงดังนะครับมีเสียงดังฟืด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 เสียงดีดๆแล้วแต่รอกแต่ละตัวนะครับ มันจะมีเสียงดังและก็ มันจะทำให้เขาควายของเราเนี่ย สึกง่ายนะครับเวลาเขาควายสึกก็คือจะรู้กันดีว่า ตัวเกียร์สายเขาจะไม่วิ่งเลยนะครับพอไม่วิ่งปุ๊บสายจะวิ่งสายจะขึ้นข้างเดียว นะสายจะขึ้นสปูลข้างเดียวข้างใดข้างหนึ่ง เวลาตีก็ตีไม่ได้จะฟู่ทันทีนะครับเนี่ย สำคัญนะครับเฟืองตัวหนอนตรงเนี้ย แล้ว แก้ยังไงอ่าแก้ยังไงแก้ง่ายๆครับเพื่อนๆมีน้ำมันหยอดรอกน้ำมันหยอดรอกก็ หยอดน้ำมันลงไปในเฟืองตัวหนอนเลยนะครับ ไม่ต้องรื้อรอกด้วยนะครับไม่ต้องรื้อรอกนะแค่หยอดน้ำมันเข้าไป แล้วก็ทำการหมุนนะครับ หยอดน้ำมันเข้าไปปุ๊บก็หมุน หมุนให้สายเขาวิ่งนะฮะหมุนให้ตัวเกียร์สายเขาวิ่ง แค่นั้นเองนะฮะไม่มีอะไร หยอดน้ำมันเข้าไปแล้วก็หมุนนะฮะ เดี๋ยวพอ เราเห็นว่าเขาเริ่มมีความชื้นมีความเปียกเนี่ย มีน้ำมันเข้าไปหล่อลื่นเนี่ยเสียงมันจะเงียบนะครับ เสียงจะเงียบทันทีเลย เพื่อนๆลองนำไปแก้ไขดูนะครับถ้ารอกนะท่านใดที่มีปัญหาอย่างที่ผมบอกมาคือมีเสียง เวลาหมุนสายมีเสียงไม่เงียบนะฮะหาจุดแก้ไขไม่เจอก็ ลองจุดนี้ดูนะฮะ ตัวนี้นะฮะเราสามารถหยอดหยอดน้ำมันบ่อยๆได้หรือหยอดจระบีบ่อยๆได้นะครับเพราะว่ามันไม่ต้องรื้อรอกมากมายฮะเราแค่หยอดน้ำมันเข้าไปในตัวเฟืองตัวหนอนเฉยๆมันก็ใช้งานได้แล้ว ง่ายๆนะฮะหลักง่ายๆก็ลองไปปรับ ไปแก้ดูนะครับถ้าของใครมีปัญหาอยู่ หาจุดไม่เจอก็ลองตรงนี้ดูนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ที่เล็กๆน้อยๆนะฮะเอามาฝากนานๆนักตกปลากันนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็จะจบไปก่อนนะครับ